บอกว่าเป็นวันครบรอบการจากไปของพี่ตู่
ใช่ครับวันนี้ก็
โอ้
ใช่วันนี้เลยครับ
วันนี้เหรอ
ครับผม
เออ
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบที่พี่ตู่จากไปจากพวกผมไปครับครบรอบ4 ปีพอดีครับ
มีอะไรจะพูด
สี่สี่สี่
4 ปี มีอะไรจะพูดถึงพี่ตู่หน่อยไหมครับ
ครับก็วันนี้ผม นอนคิดในใจเลยครับว่าวันนี้ผมต้องชนะให้ได้ครับเพราะว่าผมอยาก ให้ทุกคนในค่ายมีความสุขแล้วก็อยากเอาชัยชนะมาฝากพี่ตู่ครับ ครับผมวันนี้ผมทำได้แล้วครับก็อยากบอกพี่ตู่ว่าผมทำได้แล้วครับผมก็รักและเคารพพี่ตู่เสมอครับผม
ขอบคุณมากๆครับคุณสุดยอดมากครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Kongchai, what a spectacular rematch. You knew this was going to be a war, but I know just how special today is for you. That was an exceptional performance. วันนี้นะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 และเราก็ยังชนะได้ด้วย วันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษของเราด้วยใช่ไหมฮะอยากจะถามครับว่าหลังจากชนะไปวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม สวัสดีครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับผมมาชกที่นี่ชนะน็อกไป ครั้งหนึ่งตั้งแต่ไฟต์แรกแล้วก็หายไปเลยครับ แล้วก็ทีหน้ามาชนะน็อกความรู้สึกแบบนี้มันหายไปนานเลย ครับมันดีใจมากครับผมครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญของผมมากครับเพราะว่า ครบรอบ4 ปีที่ว่า ลูกพี่ผมจากไปครับพี่ตู่แสงเทียนน้อยครับ วันนี้ผมอยากเอาชัยชนะมาฝากพี่ตู่ครับ วันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับพี่ตู่ ครับผมผมรักและคิดถึงพี่ตู่เสมอครับ
วันนี้แหละโบนัสจากของชัยที่300,000 Chatri Sityodtong just gave you 350,000 baht for that incredible knockout win.
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับวันนี้ความรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่ไฟต์แรกมา หายไปนานเลยครับผม ต้องขอบคุณบอสชาตรีครับผม